ใครจะกู้บ้านใครมีหนี้บ้านต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าปลายปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นแล้วแบงก์ใหญ่ๆเริ่มจับมือกันเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้จะกระทบอสังหาอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับก็เป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้คุณอยู่กับช่องคิม Property Live ที่มาคุยเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันครับก็เช่นเดิมนะครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันเลยครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของการที่ดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มลอยตัวในช่วงปลายปีนี้ครับเดี๋ยวขอเล่าถึงภาพรวมมหภาคก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยนะเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องถูกกดดันนะครับต้องขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับการประชุมกนง.ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เห็นภาพว่าเฮ้ยเริ่มเสียงแตกนะเริ่มที่จะมีนโยบายเนี่ยนะครับในการที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นแล้วคาดการณ์ว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วครับเงินเฟ้อแรงนะครับก็ตามมาด้วยการขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะครับแต่คำถามคือว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ต้องใช้การกู้เงินใช่ไหมซื้ออสังหาแบบไม่มีใครซื้อเงินสดกันแล้วนะครับแต่คำถามคือถ้าดอกเบี้ยขึ้นหรือเป็นขาขึ้นต่อจากนี้หรือถ้าขึ้นแรงขึ้นเร็วเนี่ยนะครับอสังหากระทบยังไงแล้วสิ่งที่คุณผ่อนอยู่เนี่ยจะต้องผ่อนเพิ่มขึ้นกี่บาทครับโดยปกตินี่นะครับยอดเงิน1ล้านบาทเนี่ยจะต้องชำระดอกเบี้ยประมาณ 4,500 บาทต่อเดือนนะครับถ้าวันนี้เนี่ยทางกนง.เนี่ยจะปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก 0.25% นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่องของดอกเบี้ยนะประมาณ250 บาทต่อเดือนนะครับในกรณีที่เงินกู้เนี่ย1ล้านบาทนั่นเองฮะหรือถ้าพูดว่าถ้าเพิ่มดอกเบี้ย 0.25% นะน่าจะประมาณเรทนี้แหละนะครับค่อยๆขึ้นนะครับก็จะมีภาระที่เพิ่มขึ้นประมาณ 4-5% ต่อเดือนครับและเนื่องด้วยเหตุการณ์ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มจะเป็นขาขึ้นอะไรแบบนี้แล้วนะครับทางแบงก์ดังๆเนี่ยหลายแบงก์เลยนะก็จ่อยกเลิกดอกเบี้ยคงที่นะครับสำหรับคนที่กู้บ้านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่วง3ปีแรกเนี่ยบางครั้งนะมีโปรโมชั่นใช่ไหม3ปีแรกดอกเบี้ยคงที่ 2% 5 3% 4% อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการ fix rate นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับบรรดาแบงก์ดังครับก็เริ่มปรับเป็นดอกเบี้ยลอยตัวแล้วนะครับดอกเบี้ยลอยตัวคืออะไรนะครับหลายคนจะยินเรื่องของ MLR MRR MOR ถูกไหมครับนั่นคือดอกเบี้ยในที่จะอ้างอิงครับจากดอกเบี้ยนโยบายจากทางธนาคารกลางครับกล่าวคือถ้าธนาคารกลางเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นไปด้วยเป็นเงาตามตัวนะครับหมายความว่าถ้าธนาคารกลางไม่ขึ้นนะครับการปรับเป็นลอยตัวเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรหรือว่าถ้าว่าเอิญฟุกๆนะฮะธนาคารกลางเนี่ยลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไอ้ดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยมันก็ดีต่อผู้ผ่อนผู้กู้ด้วยนะครับดังนั้นไอ้ข่าวที่บอกว่าดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แปลเป็นข่าวร้ายซะทีเดียวนะครับแต่เป็นข่าวที่แบบว่ามีความขึ้นลงตามดอกเบี้ยนโยบายอย่างนั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นข่าวร้ายจริงๆนั่นคือธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยได้เป็นข่าวร้ายมากกว่าการเกิดการ floating rate ครับดังนั้นใครมีเอกสารเรื่องเงินกู้ลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าเราเนี่ยเป็น MLR หรือ MRR บวกเท่าไหร่นะครับจะได้รับมือกับตัวดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นกันครับต่อไปเนี่ยเรามาดูภาคอสังหากันบ้างดีกว่าว่าถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นจริงๆหรือขึ้นเร็วขึ้นแรงเนี่ยนะครับ อสังหาริมทรัพย์จะกระทบยังไงบ้าง ยอมรับเลยว่ากระทบจริงๆครับลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำถูกไหมฮะ ดอกเบี้ยต่ำก็หมายความว่าภาระในการกู้ของคุณเนี่ยก็จะน้อยด้วยถูกไหมครับ พอภาระในการกู้น้อยเนี่ยคุณก็จะกู้ได้ค่อนข้างเยอะครับ พอคุณกู้ได้เยอะเนี่ยก็แปลว่า demand เนี่ยนะครับหรือว่าแรงซื้อของคุณเนี่ยมีเยอะด้วยถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าดอกเบี้ยเป็นขาลงลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ อสังหาเนี่ยก็มีแนวโน้มทิศทางที่ราคาสูงขึ้นครับ พอเราดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยย้อนหลังของประเทศไทยนี่นะครับ จะเห็นภาพว่าในช่วงประมาณปี19 ปลายๆเนี่ยฮะดอกเบี้ยค่อนข้างสูงถึงประมาณ 17% เลยนะครับ แล้วค่อยๆลดหลั่นลงมาลดหลั่นลงมาจนล่าสุดปัจจุบันเนี่ยครับก็ถือว่าต่ำมากประมาณสัก 0.5% จากดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองนะครับ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยดอกเบี้ยไทยมันเคยขึ้นเป็นหลัก 10% เลยเหรอเคยนะครับทำไมนั้นเนี่ยดอกเบี้ยถือว่าสูงนะฮะประกอบกับว่าตอนนั้นโดนวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยนะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นปรี๊ดเลยครับแต่ถ้ามองอีกนัยหนึ่งเนี่ยนะครับตอนที่ดอกเบี้ยสูงถึง 10%กับตอนที่ดอกเบี้ยแค่ 1% อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหค่อนข้างต่างกันเลยครับเพราะว่าถ้าคุณโดนดอกเบี้ย 10%เนี่ยคุณจะกู้ได้ไม่เยอะหรอกสมมุติถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีเงินเดือน 20,000นี่นะครับปัจจุบันอาจจะกู้ได้ประมาณ 1.4 ล้าน 1.5 ล้านประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอดีตเนี่ยอาจจะกู้ได้น้อยกว่านั้นเยอะครับอาจจะประมาณ 5-6 แสน 7-8 แสนเท่านั้นเองเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงนึกภาพออกไหมฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องของราคาที่ดินเนี่ยนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะจะเห็นภาพว่าเฮ้ยอัตราการเติบโตของราคาที่ดินเนี่ยเติบโตตลอดเลยนะครับและถ้าหากมองย้อนกลับไปในอดีตนี่นะครับ33 ปีที่แล้วเนี่ยการเติบโตของที่ดินเนี่ยเติบโตกว่า 54 เท่าเลยนะฮะได้ยินไม่ผิดครับ33 ปีที่แล้วเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยราคาที่ดินในกรุงเทพเติบโตกว่า 54 เท่าครับแล้วก็เช่นเดียวกับบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์อะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าตอนอยู่เราที่ดินเนี่ยนะครับมีการเติบโตของราคาที่สูงกว่าครับจะดูจากกราฟได้เลยครับดังจะเห็นภาพว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงมาตลอดอสังหาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะว่า budget ของคนมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาระมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆคนก็กู้ได้มาก็ทำให้ราคาอสังหาก็เติบโตเป็นเรื่องปกตินะครับและหากย้อนกลับไปดูดอกเบี้ยนโยบายของทางธนาคารกลางเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 0.5% นะครับถ้าขึ้นไปเนี่ยต้องถามว่าขึ้นไปเท่าไหร่และมันจะลงอีกไหมซึ่งนี้ยังไม่มีใครรู้นะต้องบอกก่อนนะครับแต่นโยบายต่างๆนะก็จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะให้เงินเฟ้อเนี่ยมันหยุดได้ครับพอเงินเฟ้อมันหยุดปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ค่อยลดดอกเบี้ยได้ตามปกติครับเพราะในอดีตที่ผ่านมาจะเห็นภาพว่าตอนเกิดวิกฤตอย่างเช่น hamburger crisis ต่างๆนาวิกฤตของเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับดอกเบี้ยไทยเนี่ยก็มีการขึ้นขึ้นลงลงตลอดแต่โดยแนวโน้มเนี่ยเป็นขาลงนะครับหมายความว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าจะเป็นขาขึ้นแบบยาวๆไหมหรือว่าเป็นการขึ้น peak เพื่อเบรกเงินเฟ้อแล้วก็จะต่ำลงไปเหมือนเดิมหรือว่าจะกลับเข้าสู่ดอกเบี้ยขาลงเหมือนเดิมแต่แค่แบบดีดขึ้นมาเหมือนศพกระตุกอะไรเล็กน้อยครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้ง2อย่างต้องดูในเหตุการณ์ปลายปีด้วยว่าทางอเมริกาเนี่ยนะครับสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้หรือเปล่านะฮะถ้าทำการควบคุมเงินเฟ้อได้เนี่ยทั่วโลกก็จะโอเคเริ่มที่จะเบาใจหน่อยนะไม่ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยแข่งกับทางอเมริกานะครับและไทยเนี่ยอาจจะแบบว่าลงมาต่ำต่อจากนั้นได้ด้วยก็เป็นไปได้ครับเพราะต้องอย่าลืมว่า 10-20 ปีที่ผ่านมามันต่ำหมดเลย ครั้งนี้ก็อาจจะขึ้นแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนทิศทางดอกเบี้ยจริงๆหรือเปล่าครับแต่เรามาคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ที่แบบว่าแย่ๆกันบ้างก่อนคือดอกเบี้ยขาขึ้นและขึ้นสูงแบบไปถึง 10% เหมือนในอดีตเลยเนี่ยจะกระทบกับอสังหาริมทรัพย์ยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยกระทบจริงๆครับสำหรับคนที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องหาค่าเช่าเพื่อที่จะผ่อนแบงก์แล้วก็ให้มันเจ้าๆกันถูกไหมครับสมมติเนี่ยดอกเบี้ยแบงก์ประมาณสัก 5% เนี่ยนะครับคุณก็ต้องหาค่าเช่าสัก 6-7% ในการที่จะมา cover การผ่อนแบงก์ครับในมุมกลับกันหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยค่าเช่ามันต่ำกว่า 5 เหลือแค่4แค่3เนี่ยคุณก็จะไม่ซื้อมันหรือว่ามีแรงจูงใจที่ซื้อมันน้อยลงเพราะว่าคุณจะขาดทุนเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองแต่ในมองในมุมของนักลงทุนเนี่ยครับค่าได้ค่าเช่าต่ำก็จะไม่จูงใจนั่นแหละเขาก็จะไม่ซื้อพอไม่ซื้อปุ๊บเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างลดต่ำลงไปจนสุดท้ายเนี่ยนะครับค่าเช่าเนี่ยมันก็จะสูงกว่าตัวดอกเบี้ยเล็กน้อยอยู่ดีครับซึ่งอัตราผลตอบแทนในโลกการเงินเนี่ยไปเป็นเหมือนน้ำนะครับน้ำไหลเข้าสู่ผลตอบแทนต่ำไปผลตอบแทนสูงนะฮะถ้าวันนี้เนี่ยอสังหาผลตอบแทนต่ำกว่าดอกเบี้ยเขาก็แค่เอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไปซื้อหุ้นกู้ดีกว่าถูกไหมฮะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแต่ว่าตลาดเนี่ยจะเริ่มปรับตัวกันเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอสังหาราคาลงลงลงเนี่ยนะครับผลตอบแทนก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับหากจะไปในอดีตตอนที่ดอกเบี้ยมัน 10% เนี่ยค่าเช่าอสังหาก็เกิน 10% นะฮะแปลว่าไม่แน่นะครับถ้าดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยค่าเช่าอาจจะสูงขึ้นก็ได้แต่ว่าจะแลกกับราคาที่มันจะถูกลงหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะการซื้อที่ดีก็เป็นไปได้ครับซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างดอกเบี้ยกับเรื่องของราคาค่าเช่าเนี่ยสัมพันธ์กันทั่วโลกนะครับอย่างเช่นถ้ามองในเรื่องของทางฮ่องกงที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านี่นะครับค่าเช่าเขาประมาณ 2% เท่านั้นเอง 2% เนี่ยนะค่าเช่านะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหมันถูกจังบ้านเราในคอนโด 5% เนี่ยก็แบบบ่นว่าน้อยแล้วนะครับแต่ฮ่องกงมัน 2% ครับแต่เขาทำได้เพราะว่าดอกเบี้ยเขาเนี่ยแค่ 1% เท่านั้นเองครับเห็นไหมครับมันมีการล้อกันของดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยขึ้นค่าเช่าก็จะขึ้นด้วยแต่ราคาก็จะลงเก็ตนะฮะจริงอยู่ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับกดดันราคาก็จริงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงกับเรื่องของดอกเบี้ยอย่างเดียวมันขึ้นกับหลายปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับจากข่าวล่าสุดนี่นะครับก็มีการจ่อปรับราคาบ้านครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยแบกต้นทุนเงินเฟ้ออ่วมเลยนะครับ 7-10% ครับเพราะอะไรฮะเงินเฟ้อก็จะมาทำให้พวกสินค้าต้นผลิตนะครับอย่างเช่นเหล็กนะฮะปูนแม้ทั้งค่าแรงนะมันก็ราคาสูงเติบโตขึ้นถูกไหมฮะเหล็กมาใหม่ก็เติบโตขึ้นค่าน้ำมันแพงขึ้นค่าใช้จ่ายต่างๆมันเพิ่มขึ้นหมดนะครับดังนั้นเนี่ยต้นทุนของอสังหาอันใหม่ๆหลังๆเนี่ยก็จะค่อนข้างแพงกว่าอันเก่าอย่างแน่นอนนะทำให้บ้านใหม่ๆจะต้องขายราคาที่สูงขึ้นนะครับพอบ้านใหม่ราคาสูงขึ้นเนี่ยนะครับบ้านเก่าๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วยนะครับหรือว่ามันไม่มีทางที่ทำต้นทุนถูกกว่าอันเก่าแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยไม่ลงก็ได้นะครับแปลว่ามี2มุมนะถ้าเงินเฟ้อแรงนะครับ เงินเฟ้อแรงกว่าดอกเบี้ยนะฮะอสังหาอาจจะราคาขึ้นนะครับแล้วก็ได้ค่าเช่าที่เยอะด้วยเพราะว่าเงินมันเฟ้อนั่นเองนี่คือพูดถึงเงินเฟ้อนะฮะแต่ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยคือเงินเฟ้อไม่ค่อยเฟ้อมากสินค้าไม่ได้แพงมากแต่ดอกเบี้ยขึ้นสูงปี๊ดๆเนี่ยอสังหาเนี่ยกระทบแน่นอนนะครับอาจจะไม่เกิดการเกิด recession หรือเศรษฐกิจถดถอยก็ได้แต่ถ้าเศรษฐกิจถดถอยปรับฐานแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะกลับมาอาจฉีดอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นการฟื้นฟูรอบใหม่ก็เป็นไปได้ครับและนี่คือมุมมองอสังหากับเงินเฟ้อนะครับแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยสำหรับนักลงทุนนะฮะคุณชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กันให้หน่อยนะอยากจะฟังความคิดเห็นว่าคุณรู้สึกยังไงกับคลิปนี้อยากให้ปรับปรุงอะไรหรือว่าอยากจะเสนอให้ทำคลิปแนวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจะได้ทำคลิปให้ถูกใจเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะกดเยอะๆเลยนะครับเอาให้แซงช่องกักช่องหลักเลยนะฮะโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงอัตราดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วก็ใครมีหนี้มีสินเนี่ยผ่อนบ้านต้องดูเลยว่าเพราะว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยเตรียมลอยตัวดอกเบี้ยแล้วนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่พ่วงจากเรื่องของการเกิดเงินเฟ้อนะครับพอเงินเฟ้อแรงเนี่ยก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะกดเงินเฟ้อและเป็นเทรนด์เป็นธีมของโลกใบนี้ทั่วโลกเลยโดยเฉพาะพี่ใหญ่อเมริกาครับซึ่งไทยเราเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าปลายปีนี้อาจจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกนะ 0.25% นะครับถ้าเทียบเป็นตัวภาระค่าใช้จ่ายจริงๆเนี่ย1ล้านเนี่ยจะผ่อนมา 4,000 ถูกไหมฮะถ้าเพิ่มมา 0.25 ก็จะเพิ่มประมาณ 250 บาทต่อ 1 ล้านนะครับโดยคิดเป็นประมาณ 4-5% ที่เพิ่มขึ้นต่อเดือนครับดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยยังไงก็กระทบอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะครับเพราะอสังหาเนี่ยเราใช้เงินกู้ในการซื้ออสังหาถูกไหมครับดังนั้นถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นแรงภาระแล้วก็เยอะพอภาระเราเยอะเนี่ยเราจะกู้ได้น้อยลงพอเรากู้ได้น้อยลงปุ๊บอสังหาเนี่ยเราก็จะซื้อได้ราคาถูกลงทำให้ demand มันก็จะลดลงพอ get ภาพนะครับแต่พอมาย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลงมาตลอดเลยเมื่อก่อน 10% กว่านะแล้วก็ลดลงมาเลยแค่ประมาณ 0.5 1 อะไรประมาณนี้นะครับทำให้ราคาอสังหาเนี่ยมันเติบโตขึ้นเพราะว่าดอกเบี้ยลงนะฮะภาระของเราก็น้อยลงเรากู้ได้มากขึ้น demand ก็มากขึ้นเงินมากขึ้นอสังหาก็แพงขึ้น get ใช่ไหมครับนั้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นครั้งนี้เนี่ยงั้นก็กระทบอสังหาแน่นอนนะครับจะเป็นการปรับค่าเช่าให้เหมาะกับดอกเบี้ยอาจจะได้ค่าเช่าที่มากกว่าดอกเบี้ยเล็กน้อยนะครับเพราะทุกที่ก็เป็นเหมือนกันอย่างฮ่องกงค่าเช่า 2% เองนะครับแต่ดอกเบี้ยเขาแค่ 1% ถูกไหมบ้านเราถ้าดอกเบี้ยสัก5อย่างเงี้ยค่าเช่าก็จะประมาณ 7% ครับแต่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าขึ้นแค่กระตุกศพกระตุกขึ้นมาแล้วก็ลงไปใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเทรนด์ดอกเบี้ยเทรนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ถ้าเราคิดแบบเหตุการณ์ real life จริงๆเนี่ยราคาดอกเบี้ยขึ้นตืดๆอย่างเงี้ยจะกระทบอย่างไรต้องบอกว่ากดดันราคาอสังหาริมทรัพย์อย่างหนักจริงๆนะครับแต่ทำให้ราคาค่าเช่าต่อจากนี้เนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นด้วยราคาจะถูกลงด้วยอาจจะเป็นทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนในช่วงต่อจากนี้ครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าราคาเนี่ยมันไม่ขึ้นกับดอกเบี้ยอย่างเดียวถึงแม้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่ามันขึ้นกับเรื่องของเงินเฟ้อด้วยครับเพราะล่าสุดเนี่ยจอปรับราคาบ้านเพิ่มขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อแพงขึ้นค่าแรงแพงขึ้นเหล็กเส้นปูนอิฐหินปูนทรายที่ดินมันแพงขึ้นหมดเลย developer ยุคหลังๆเนี่ยก็ทำราคาถูกแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอถ้าเงินเฟ้อมันสูงราคาบ้านมันสูงขึ้นราคาบ้านใหม่สูงขึ้นเนี่ยนะครับราคาบ้านเก่าเนี่ยจะได้รับอานิสงส์เติบโตไปด้วยถึงแม้จะมีดอกเบี้ยกดดันก็ตามซึ่งเนี่ยน่าสนใจนะว่าเหตุผลอะไร จะแรงกว่ากันและราคาบ้านจะเติบโตได้ไหมต้องรอดูติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบนั้นกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะกดไลค์เยอะๆกดแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยดีนะฮะอย่าฟังคนเดียวนะครับแล้วก็ขอบคุณนะสุดท้ายคอนเซ็ปต์ช่องนี้คือถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันขอบคุณที่เดินด้วยกันนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ